ช่วยด้วยฉันถูกมอมยา
เอาไงดีพี่ จับมันไปทั้งสองคนเลย ตำรวจมาแล้วรีบไปเร็ว
แล้วผู้หญิงคนนี้ล่ะคะ
เขาไม่เป็นไรหรอกไป จับสามคนนี้ก่อน
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างคุณผึ้งจะบู๊เก่งขนาดนี้
ผึ้งน่ะไม่เท่าไรหรอกค่ะ แต่คุณมังกรสิคะเป็นนักธุรกิจแต่ฝีมือไม่ธรรมดาเลย ไปเรียนวิชากังฟูมาจากที่ไหนคะ
เอ่อคือว่า ผมโตมาจากโรงงิ้วนะครับ
งั้นคุณมังกรก็เจ๋งมากเลยค่ะ ที่เอาศิลปะงิ้วมาผสมกับกังฟู ผึ้งขอคารวะค่ะ
เอ่อแล้วคุณผึ้งจะไปไหนครับ
เดี๋ยวเดินเล่นสักพักผึ้งก็จะกลับห้องไปพักผ่อนเอาแรงไว้ทำงานพรุ่งนี้ค่ะ
งาน
ค่ะเพิ่งมาทำงาน
เอองั้น ผมถามได้ไหมครับ ว่าคุณผึ้งทำงานที่บริษัทไหน เผื่อผมรู้จัก จะได้ฝากฝังให้
นี่นามบัตรผึ้งค่ะ ผึ้งเป็นบอดี้การ์ดบริษัทสมชายซีเคียวริตี้ค่ะคุณมังกร
โอ้โห ไอ้พวกนี้มันไม่ธรรมดาอย่างที่เฮียว่า แล้วตอนนี้เฮียอยู่ที่ไหนอะ
ก็อยู่ในทะเลดิถามได้
ฮะ แล้วเฮียลงไปทำอะไรในทะเลอะ
ฉันก็แค่อยากจะหาคำตอบที่ฉันสงสัย แค่นี้นะ
โอเค เดี๋ยวเจอกัน
เฮ้ย ไอ้นั่นมันมาป่วนกวนประสาทพวกเราเอาไงดีลี เฮ้ยลุย
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนคุณครับช่วยตามเรือลำนั้นกลับมาให้ผมด้วยครับ
ได้ค่ะ
ไอ้บ้า คิดว่าจะตามฉันทันก็เอาเซ่
คุณหยุดก่อน ลมหายใจอ่อนมาก ต้องผายปอดทางปาก คุณทำไม่เป็นนะคะคุณกฤษทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
เฮ้ย นั่นแกทำอะไร เฮ้ยแกทำร้ายคุณหงเหรอ
ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ ฉันคงไม่บาดเจ็บแบบนี้ เขาช่วยฉันไว้ ขอบคุณนะคะคุณ
คมกริชครับ
หงค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก ขอบคุณค่ะ
มาเชงครับครับ พาคุณหงกลับที่พักครับครับ
ถ้ามีโอกาส เราคงได้พบกันใหม่นะคะ
ฉันจะไม่เอาเรื่องที่แกมาป่วนพวกเราในวันนี้ เพื่อตอบแทนที่แกช่วยชีวิตคุณหงไว้
เฮีย ผมจัดการคืนเจ็ตสกีให้เขาแล้วนะ ส่วนคุณน้ำผึ้งคนสวยครับ ผมขอแนะนำตัวกับคุณอย่างเป็นทางการนะครับ ผมชาติ เพื่อนร่วมงานของเฮียคมกิจครับ
ยินดีค่ะ
ฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหม ว่าสนุกได้แต่อย่าทำให้ตัวเองบาดเจ็บ
ขอโทษครับเฮีย
ไม่ใช่ความผิดของใครหงประมาทเองค่ะ
แล้วผู้ชายที่มาป่วนพวกแกเป็นใคร ไม่มีใครรู้ ห่วยจริงๆ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าคุณผึ้งจะได้งานเป็นบอดี้การ์ดด้วยอะเท่สุดๆเลย
แหม ผึ้งไม่เท่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
อืม
ไม่ต้องเขินหรอกนะครับ ว่าแต่บอดี้การ์ดสาวตอนนี้รับจ็อบอะไรเหรอครับ มาถึงพัทยา
เพิ่งมาดูแลเพชรรัศมีจันทร์ค่ะ
จะยาน้ำให้รู้กันเอาไว้ ปล้นลอยฟ้า